สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบีมกวี-ออยอฏิพรณ์ตอบปมค่าตัวน้องพีร์-น้องธีร์เกินกว่าที่คิดต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและมักจะออกมาอวดความน่ารักของลูกชายฝาแฝดให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เสมอเลยล่ะครับสำหรับหนุ่มบีมกวีและภรรยาสาวออยอติพรที่นับวันลูกชายสุดหล่ออย่างน้องพีและน้องธียิ่งฉายแววความหล่อน่ารักเหมือนกับคุณพ่อเข้าไปทุกวันนอกจากนี้พัฒนาการความฉลาดของเด็กๆยังสมวัยมากๆจนหลายคนต่างพากันเอ็นดูในความไร้เดียงสาของสองหนุ่มกันสุดๆเลยล่ะครับแถมหนุ่มบีมยังเปิดช่องทาง YouTube ให้แฟนๆได้ชมความน่ารักของเด็กๆและกิจกรรมต่างๆของครอบครัวกันแบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวทั้งนี้บีมและออยเคยออกมาโต้ข่าวเมาส์ค่าตัวพรีเซนเตอร์ทั้งครอบครัว 20 ล้านบาทไม่กลัวถูกเข้าใจผิดบอกรับงานตามความเหมาะสมงานนี้บีมออยออกมาเผยว่าไม่เป็นความจริงค่าตัวของครอบครัวตนเองไม่ได้แพงขนาดนั้นซึ่งไม่หวั่นลูกค้าจะเข้าใจผิดแล้วไม่จ้างที่กลัวคือกลัวสรรพากรจะเข้ามากกว่าส่วนเวลารับงานแต่ละครั้งก็จะดูตามความเหมาะสมท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voicer News ขอบคุณครับ